เดียวนะเดี๋ยวผมมา room tour กันก่อนแล้วกันนะครับดูเคาน์เตอร์มาเปิดประตูออกมานะครับก็เจอเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ก็มีกานะครับต้มน้ำตู้เย็นนะ ตู้น่ารักเนาะ แล้วก็เป็นแก้วน้ำนะครับโอ้ยแก้วน้ำน่ารักเห็นไหมครับ น่ารักมากนะครับแก้วน้ำนะครับ อ่าอันนี้คืออะไรนะอ๋อ ที่กาแฟนะครับ แก้วเป็นอะไรน่ารักมากดูดิ เคยเห็นไหม กาแฟนะครับแล้วก็มีทีนะครับที หรือว่าชานะ แล้วสุดท้ายคืออะไร สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นกระบะนะครับ เราไปดูโซนต่อไปก็คือนี่ห้องแต่งตัวโซนแต่งตัวนะครับเป็นตู้ตู้มันก็จะออกแบบล็อบๆนะใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหม ในตู้มีอะไรบ้าง ตู้ก็เป็นตู้เปล่านะครับไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าข้างในห้องดีกว่า ขออนุญาตนะครับ นะครับแล้วก็ วู เดี๋ยวไปเจออ่างน้ำเดี๋ยวมาดูกันนะ อ๋อแล้วก็มี โออ่ามีอ่าผ้าคลุมอ่างน้ำมีเตารีดนะครับ ให้นะครับไปดูโซนห้องนอนก่อนนะครับห้องชัยพฤกษ์ก็ โอ้ มันเป็นห้องมุมครับสวยมาก ดูดิเดี๋ยวนี้เป็นที่นั่งนะครับ นี่เป็นอ่าโซนที่นั่งนะครับเก้าอี้นะครับนี่ครับผมพาไปดูห้องมุมครับ ดูครับมันเห็นวิวนะครับของอันนี้ที่ไหนครับ ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับดูครับไปสองมุมเลยครับฝั่งนี้ด้วย นะครับ มุม เห็นเยอะมากเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นวิวนะครับนี่ก็เป็นวิว นะครับ นี่ ครับโซนถนนวิทยุเนาะ เตียงนอนนะครับ นุ่มนะครับเป็นเตียงเดี่ยวนะครับห้องนี้มันเป็นเตียงเดี่ยวเนาะก็นอนเบียดกับเพื่อนไปนะครับวันนี้ มันหัวเตียงก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำนะครับโซนห้องน้ำชอบมีระเบียงนี่แหละผมเป็นคนที่ชอบระเบียงมากนะครับบางโรงแรมไม่มีนะบางโรงแรมนี้ไม่มีเข้าได้ไหม อ่ามันเข้ายังไงนะ <laughs> มันน่าจะเข้าได้นะแต่ว่าเราต้องรู้วิธีเปิดเดี๋ยวอาจจะให้ อ๋อมันล็อก <laughs> มันล็อกนะครับ หรือเขาห้ามข้อออกอ๋อเปิดได้ นี่ครับหนักนิดนึงนะครับ แต่น่าจะเป็นนี่ครับระเบียง ครับโอ้ ดีเวอร์นะครับดีเวอร์นะครับ วิวโอเคอยู่นะครับถึงโซนฝั่ง อ่าโซนฝั่งเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เนี่ยครับมาดูตรงนี้ ห้องน้ำนะครับเป็นไฮไลท์เพราะว่าผมอ่ะชอบ bathtub มากเลยส่วนตัวนะครับ ห้องน้ำกว้างมากนะครับ ที่ถ่ายที่อาบน้ำ นะครับดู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  นี่ครับ bathtub ดีมากนะครับใหญ่มากนอนได้สองคน นะครับ แล้วก็สำหรับสองคนนะครับ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร ก็ เป็นวิวเหมือนกันนะครับเป็นวิวแบบเฮ้ยมันขึ้นทางไหนวะขึ้นนี่นะ นี่นี่นี่มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำให้ดูแล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำแยกเนาะ เป็น shower นะครับ โอเคที่เนี่ยเขาให้ไปสระว่ายน้ำนะเดี๋ยว โซนต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูโซนต่อไปเลยครับ ครับมาดูโซนไปนะเว้ย แต่งหน้า อันนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ อ๋อ เล็กๆนะครับ แต่ก็โอเคนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอไปดูโซนฟิตเนสนะครับ เรือซิ่งนะฟิตเนสอยู่ชั้นนี้เหมือนกันนะครับ นี่โซนฟิตเนสอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปดู ครับขอแบบ แบบนี้ ผมไม่ค่อยเห็น ไปนั่งกันครับ นะครับ ห้องน้ำอืมแต่งสวยเชียว ห้องน้ำปกตินะตรงนี้เนาะเออ ห้องอาบน้ำสองห้อง ไม่มีห้องอ่ะ ตรงนี้เนาะ ประธานเนาะได้ดูมุมมาเลย อันนี้ก็คือ ไข่ผัด เป็น อ่าอันนี้เป็นผัดผักรวม อืมโอ้แกงเขียวหวาน จริงๆผัดไทยเส้นจันทร์ น่าสนใจนะแกมีแกงเขียวหวานดีใจเมื่อวานไม่มีแกงเขียวหวาน
หวานมีด้วยกินกิน
<laughs> กินแกงเขียวหวานเฮ้ยต้มยำกุ้งเอาซ้ำ เอออันนี้ข้าวโจ๊กโจ๊ก แล้วก็อาหาร
มันก็ซอฟต์ซอฟต์โหมดนี้อุ่นได้ไหมอ่ะ เดินไม่ได้
อะไรนะ ผลไม้มันน้อย ก็วันนี้ครับก่อนจบคลิปผมก็จะมาสรุปนะครับว่าโรงแรม Indigo นะครับตรงแถวถนนวิทยุเนี่ยที่จริงอ่ะผมเป็นโรงแรมหนึ่งเลยนะครับที่แบบผมชอบมากอันที่หนึ่งคือห้องแต่งสไตล์น่ารักมากนะครับเดี๋ยวที่เราไปดูกันดูในคลิปเนาะอันที่สองอะ voucher ผมอะคุ้มมากๆนะครับซื้อจาก Magnetic นะครับ ผมอะ พูดเลยว่าเดี๋ยวถ้ามีโปรของ Magnetic มาอีกเนี่ยผมจะซื้อนะเพราะว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมได้อาหารเช้านะครับของวันที่เช็คอินก็คือผมมาเช็คอินตอนประมาณ เก้าโมงผมก็ได้อาหารเช้าใช่ไหมครับแล้วพออ่าหลังจากนั้นนะผมได้ combo set lunch ที่เป็นคอร์สอาหารเป็นคอร์สสามคอร์สอ่า appetizer dessert อ่า main course แล้วก็อ่าเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับบน rooftop นะครับผมก็ได้อ่า voucher อีกห้าร้อยบาทนะครับเป็นการ discount ราคาอาหารข้างบน rooftop นะครับแล้วตื่นเช้ามาก็ได้อาหารอีกอันที่ สองก็คือห้องชัยพฤกษ์ครับ ห้องเนี้ยสวยมากเนาะมันแบบเห็นวิวแล้วแบบนอนสบายนะครับ happy มากนะครับ และอ่างน้ำนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ แช่น้ำแล้ววิวเห็นวิวถนนอาจจะไม่ได้แบบวิวสวยจ๋าเหมือนแบบชังกรีล่าที่เคยเห็นในคลิปก่อนๆแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันทันสมัยแล้วมันตอบโจทย์นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือมันก็ไม่ไกลจากสมมติคุณอยากไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยผมก็ไปซื้อของที่ Embassy หรือว่านั่งรถไฟฟ้าไปเทอร์มินอลนิดหน่อยนะครับจากไอที่อโศกหรือว่าเดินไปทางเซ็นทรัลชิดลมหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะครับ ยังไงนะครับ ใครอยากให้ผมไปเที่ยวหรือว่าไปรีวิวโรงแรมไหนนะครับ ก็โพสต์อยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sam_sun ด้วยนะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย